สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนคุยเรื่องอร่อยอร่อยกันหน่อย ว่ากันว่าอาหารไทยไม่ได้แค่เผ็ด แต่เด็ดทั่วโลก วันนี้เลยรวบรวมมาให้ ห้า เมนู ที่ต่างชาติหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น เริ่มกันที่จานแรก ต้มยำกุ้ง เมนูนี้ไม่ใช่แค่เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะ แต่กลิ่นสมุนไพรไทยคือโดนใจฝรั่งสุดๆ บางคนถึงขั้นร้อง อู้ spicy but I like it แล้วก็ซดหมดชามจ้า เราแอบหัวเราะเบาๆ เพราะน้ำตาเขาไหลแต่ยังไม่หยุดกิน ต่อมา ผัดไทย เมนูที่โด่งดังแบบมีชื่อในสนามบินยังไงล่ะ เส้นเหนียวนุ่ม รสกลมกล่อม หวานเค็มเปรี้ยวกำลังดี ใส่ถั่วบดโรยหน้า ป้ายน้ำมะนาวนิด โอ้โห เสิร์ฟให้ใครก็ติดใจ บางคนเรียกมันว่า the ultimate noodle of happiness ก็ไม่ผิดเลยนะ จานที่ สาม แกงเขียวหวาน ชื่อดูสดใสแต่รสเผ็ดร้อนแรง หอมกะทิละมุนละมุน ผสมเครื่องแกงถึงใจ ถ้าจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ ระวังนะ หม้อเดียวอาจไม่พอ เมนูที่ สี่ ส้มตำ เมนูเดียวที่กินได้ตั้งแต่คนไทยยันต่างชาติ เพราะมันทั้งเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด ครบจบในจานเดียว เรียกได้ว่าเป็นสลัดระดับโลกที่พริกขี้หนูทำหน้าที่ได้ดีกว่า olive oil อีกนะ สุดท้าย มัสมั่นแกง เมนูนี้นุ่มละมุน หอมเครื่องเทศแบบอินเตอร์ ถึงขั้นเคยถูกจัดให้เป็นอาหารอร่อยที่สุดในโลกโดย ซี เอ็น เอ็น นะจ๊ะ กินกับโรตีหรือข้าวสวยก็เข้ากันสุดๆ สรุปเลยว่าไม่ว่าคนชาติไหน พอกินอาหารไทยแล้ว มักจะพูดคำเดียวว่า delicious but spicy.